ทักทายกับเนื้อปูก้อนผัดฉ่า ใส่วุ้นเส้น แซ่บ คลิปนี้มีวิธีการทำมาฝากด้วยนะคะ มันนี่เจ๊ใส่น้ำพริกเผาไปน้ำ สวยๆ มีแค่ออน <laughs> สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะวุ้นเส้นต้นสนไม่ฟอกสีเป็นสีธรรมชาติจากถั่วเขียวค่ะ จะนำไปแช่น้ำก่อน 7 นาที พริกกระเทียมตำรวมกันค่ะ เนื้อปู กะเพรา ข้าวโพดอ่อนกระชายพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเหลืองพริกไทยอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดจ้า เจียวพริกกระเทียมนะคะ ตามด้วยเนื้อปูค่ะ วุ้นเส้นที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วนะคะ ผักทุกอย่างค่ะยกเว้นกะเพราเราจะใส่ท้ายสุด ปรุงรสค่ะซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำพริกเผา น้ำตาลนิดๆค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีและรอให้วุ้นเส้นสุกนะคะ แห้งไป ไม่เติมน้ำเปล่าค่ะ โอเค เร่งไฟแรงค่ะ รอให้วุ้นเส้นสุกนะคะ ทุกอย่างสุกดีแล้วค่ะใส่ใบกะเพราค่ะ ผัดไฟแรง วุ้นเส้นต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ ข้าวโพดอ่อน กระชายข้าวโพดอ่อนเนื้อปู โอ้เข้ากันพี่น้องเมนูเนี่ย เจ้ยเป็นหวัดก็เลยต้องการกระชายต้องการสมุนไพรกะเพรานู่นนี่นั่น ช่วยบรรเทาให้อาการดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็ฝน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ